เข้ามาใหม่อีกหนึ่งคันนะคะ สีขาวหายากอัลติส 1.6G ปี 17 นะคะ ราคาค่าตัวถูกๆเลย 389,000 บาทเท่านั้น ได้รถสภาพสวยๆ พร้อมใช้ไปกันเลยนะคะ ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้น 6,500 บาทเท่านั้น ได้เป็นพวงมาลัย multifunction ปุ่ม Engine Start นะคะ กระจกเดิมทุกบานด้วยนะคะ คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้น 6,500 บาทเท่านั้น รายได้ 2 เท่าของค่างวดเป็นเจ้าของรถคันนี้ได้นะคะ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์กันชนด้านหลังอีก 2 จุดนะ ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะคะ รับชมให้จบคลิป ได้คันนี้ไปรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี PFC ผู้ชมผู้ติดตามทุกท่านนะคะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับณัฐเพชรยนต์นะสำหรับวันนี้นะคะ มีรถอัลติสเข้าใหม่มานำเสนอให้ได้ชมกันนะคะ เป็นรถสีขาวหายากเลยนะ ราคาค่าตัวเบาๆผ่อนกันสบายๆเลยนะคะ กับตัว 1.6G ปี 2017 นะคะ คันนี้รถประวัติศูนย์นะคะ ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้น 6,500 บาทเท่านั้นนะ ใครที่สนใจหรือว่ามองหารถวิใช้งานอยู่นะคะ แนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ สภาพสวยๆ การันตีโครงสร้างให้เลยนะ โครงสร้างเดิมทั้งคันไม่มีชนหนักอย่างแน่นอนนะคะ สนใจรีบติดต่อกันเข้ามาได้เบอร์โทรนะ098 260 9587 ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรมา add ไลน์มาได้เลยนะ ยินดีให้คำปรึกษาช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ เป็นรถโชว์ไม่ได้ change นะคะ สีขาวเดิมแท้จากโรงงาน คันนี้กระจกเดิมทุกบานเลยนะคะ เช็คประวัติศูนย์โตโยต้าได้เลยนะคะ ข้อมูลออนไลน์ทั่วประเทศไม่มีชนหนักอย่างแน่นอนนะ และทางบริษัทเพชรยนต์นะคะ ยังมีบริการตรวจเช็คสภาพรถให้ด้วย ตรวจให้สูงสุดนะคะ 274 รายการเลยนะคะ ไว้ใจได้เลยนะว่ารถที่เรานำเข้ามาจำหน่ายนะคะ โครงสร้างเดิมคัดเกรด A แน่นอนนะคะ ใครสนใจห้ามพลาดเลย ผ่อนได้นานสูงสุด 7 ปี 84 งวดนะคะ ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นที่ 2.79%เท่านั้นนะ ใครสนใจห้ามพลาดนะคะ ป้ายทะเบียนได้ป้ายนี้เลยนะคะ 6กไก่สเสือ 1004 กรุงเทพมหานคร โลโก้ด้านหน้าเป็นแบบโครเมียมมาพร้อมกับกระจังหน้าโครเมียม 2 เส้นนะคะ สันเหลี่ยมคมฝากระโปรงมีให้เห็นชัดเจน ไม่มีร่องรอยลักยิ้ม ได้เป็นไฟหน้าแบบ multi-reflector นะคะ โคมใสๆขาวๆ ไม่มีรอยแตกรอยร้าวมาพร้อมกับไฟ daytime นะคะ บอกเลยว่าอัลติสสีขาวหายากมากนะคะ นานๆจะเข้ามาทีนะคะ วันนี้มีเข้ามา 1 คันนะคะ ใครตามหาอยู่รีบติดต่อมาได้เลยนะคะ ต่างจังหวัดเรามีไฟแนนซ์ไปเซ็นให้ถึงที่เลยนะคะ และสำหรับลูกค้าที่ประวัติเครดิตดีนะคะ มีผ่อนชำระสินเชื่อบัตรเครดิตเกิน 1 ปีขึ้นไปนะ ออกรถโดยใช้บัตรประชาชนใบเดียวได้นะคะ ใครสนใจนะ ห้ามพลาดเลยนะคะ ค่าตัวถูกมากนะ 389,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้น 6,500 บาท ลูกค้าเงินเดือน 14,000 15,000เนี่ยเป็นเจ้าของรถคันนี้ได้นะคะ ใครสนใจนะ แนะนำเป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะคะสำหรับตัวล้อนะคะคันนี้ได้เป็นล้อแม็กอัลลอยปัดเงาสองสีแม็กเดิมแท้จากโรงงานนะคะน็อต5รูโลโก้ตรงกลางนะคะ ยางขอบ 16 นิ้วนะคันนี้ได้เป็นยางรถปี 2020 นะคะ คันนี้ยางปี 20 วิ่งใช้งานนี่ยาวๆเลยนะ เป็นยางยี่ห้อมิชลินนะคะ ส่วนช่วงล่างของรถเดิมๆ ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะคะ มาร์กแต้มสีจากโรงงานมีให้เห็นชัดเจน ซีลเดิมจากโรงงานเช่นกันหัวน็อตไม่มีไขไม่มีขยับเขยื้อนเลยนะคะ สันเหลี่ยมโคมตรงโป่งซุ้มล้อนะคะ มีให้เห็นชัดเจนเลยนะ หรือว่าด้านข้างตัวรถนะคะ เส้นคมๆ ไม่มีร่องรอยลักยิ้มเลยนะ กระจกเดิมทุกบานติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้ามาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะคะ มือจับประตูสีด้าน เป็นสีเดียวกับตัวรถเลยผ่ากลางด้วยเส้นโครเมียมนะคะ เป็นเอกลักษณ์เด่นๆของตัวอัลติสเลยนะคะสำหรับตัวกุญแจนะคะ ได้เป็นกุญแจรีโมทระบบ Smart Entry นะคะ สามารถล็อกรถหรือว่าปลดล็อกรถได้จากมือจับประตูฝั่งคนขับนะคะ จะมีตัวรับสัญญาณมาให้นะ ลูกค้าสัมผัสเพื่อล็อกรถหรือว่าปลดล็อกรถได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูภายในของรถกัน ภายในสวยๆ ไม่มีช้ำนะคะ เป็นโทนสีดำตัดด้วยสีเบจมือจับประตูด้านในนะคะ เป็นแบบโครเมียมระบบ central lock กระจกปรับออโต้ฝั่งคนขับที่วางแก้วน้ำขวดน้ำตรงแผงประตูมีมาให้นะคะ ได้เป็นปุ่ม Engine Start เรียบร้อยแล้วนะคะกุญแจ keyless Start มือ แอร์กลมๆหมุนได้ 360 องศากระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะคะ มาพร้อมกับแอร์แบ็กถึง 7 ใบด้วยกันเลยนะคะสำหรับตัวอัลติสได้แอร์แบ็ก7ใบนะพวงมาลัย multifunction นะคะ เพิ่มเสียงลดเสียง เปลี่ยนโหมดเพลงได้จากพวงมาลัยเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะเลขไมล์นะจะอยู่ที่แสนกว่าโลนะ 185,000 โลนะคะคันนี้ไมล์แท้ไมล์เดิมไม่มีการกลับไมล์กอไมล์อย่างแน่นอนนะคะ เช็คประวัติศูนย์โตโยต้าได้นะ ประวัติศูนย์100%นะคะ การันตีโครงสร้างให้เลยนะคะ ข้อดีของรถหน่วยงานเลยการเช็คระยะการ maintenance เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องคือเปลี่ยนศูนย์นะคะ ลูกค้าประวัติศูนย์100%นะ เครื่องเล่นเสียงเป็นแบบวิทยุ FM CD USB AUX เสียบได้นะคะแอร์อนาล็อกหมุนมือปรับได้4ระดับ เป็นรถเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดนะคะ เกียร์ CVT 7 speed นะคะ มีระบบกันลื่นไถลมาให้เรียบร้อยแล้วด้วย บอกเลยว่าสภาพพร้อมใช้เลยนะคะสำหรับคันนี้ ใครหาอัลติสผ่อนเบาๆ ผ่อนสบายๆ คันนี้ห้ามพลาดนะผ่อน 6,500 บาทเท่านั้นนะคะฝ้าเพดานไม่มีคราบสกปรกเลอะเทอะหรือว่าร่องรอยอักขระยันต์ตัวเบาะนะคะ เป็นเบาะหนังสีเบจไม่มีช้ำไม่มีฉีกไม่มีขาดนะคะ ลูกค้าเบาะหนังดูแลทำความสะอาดกันได้ง่าย ๆด้วยนะคะ แล้วก็หัวน็อตซอกประตูเนี่ย เดิมๆสีเดียวกับตัวรถไม่มีขยับเขยื้อนเลยนะคะ ใครสนใจนะลูกค้าติดต่อมาหานัดได้นะคะ ตามเบอร์โทรที่ขึ้นหน้าจอนะคะ ยินดีให้คำปรึกษาช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ ลูกค้าบอกเลยว่าสีขาวหายากมากๆ นานๆจะเข้ามาทีนะคะ ใครตามหาอยู่ต้องรีบติดต่อกันเข้ามานะคะ เพราะว่ารถคันนี้นะ สีแบบนี้นะมาไวไปไวแน่นอนนะคะ ลูกค้าห้ามพลาดเลย ห้องผู้โดยสารด้านหลังกว้างๆนั่งสบายนะคะ กระเป๋าจิงโจ้ด้านหลังหนึ่งฝั่งไว้เก็บสัมภาระได้ ที่เสียบชาร์จไฟด้านหลัง2ลูกนะคะ เบาะไม่มีช้ำไม่มีฉีกไม่มีขาดนะ เบาะสวยๆสภาพพร้อมใช้เลยนะคะ ลูกค้าฟรีดาวน์ผ่อน6,500รายได้ 13,000 14,000นะ เป็นเจ้าของรถคันนี้ได้นะคะ สนใจรีบติดต่อหานัดได้เลยนะ ไฟท้ายดีไซน์มาให้โฉบเฉี่ยวสวยงามเป็นไฟท้ายแบบ LED นะคะ ไฟทับทิมติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วมาพร้อมกับเซ็นเซอร์กันชนด้านหลัง 2 จุด ป้ายทะเบียนนี้เลยนะคะ โทรเข้ามาหรือแอดไลน์มาได้นะคะ แจ้งหมายเลขทะเบียนได้เลยนะ ลูกค้าให้คำปรึกษาพูดคุยกันก่อนได้นะคะ ลูกค้ารับรองว่าไม่ผิดหวัง มาดูบอดี้ด้านหลังกันต่อนะคะสำหรับห้องเก็บสัมภาระด้านหลังคันนี้ บอดี้กว้างๆบรรจุหรือว่าเก็บสัมภาระได้เยอะพอสมควรเลยนะคะ ไฟท้ายเดิมแท้จากโรงงานยี่ห้อไทยโคอิโตะโลโก้ติดอยู่ชัดเจนตะเข็บรอยเย็บเม็ดอาร์ตเดิมๆนะคะ หัวน็อตฝากระโปรงด้านหลังสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ ไม่มีรอยไขรอยเขบเขยื้อนนะ โครงสร้างเดิมๆทั้งคันนะคะนี่เดิมๆหัวน็อตไม่มีไขกระจกหลังเดิมแท้จากโรงงานโลโก้โตโยต้าติดอยู่ชัดเจนนะคะ แล้วก็ตัวคานด้านหลังตรงๆ คานไม่มีคดไม่มีงอ ไม่มีรอยเชื่อมรอยต่อเม็ดอาร์ตมีให้เห็นชัดเจนนะคะ สภาพเดิมๆเลยนะลูกค้า ส่วนบอดี้ด้านล่างนะคะ ลูกค้าล้ออะไหล่เครื่องมือแม่แรงครบเลยนะคะ ซีลเดิมจากโรงงานสีขาวไข่ไก่นะคะ ไม่มีร่องรอยสนิมกัดกิน หรือว่ารอยบุบรอยยุบรอยชนรอยเชื่อมรอยต่อไม่มีนะคะ ซีลเดิมๆจากโรงงานนะคะ ลูกค้าเช็คประวัติศูนย์โตโยต้าได้เลยนะ ข้อมูลออนไลน์ทั่วประเทศนะคะ ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีหรือว่าเปลี่ยนเครื่องนะคะ ไม่มีแน่นอนการันตีให้เลยนะ ถ้าตรวจสอบเจอว่ารถเรามีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีหรือว่าเปลี่ยนเครื่องนะคะ รับซื้อคืนเต็มจำนวนเลยนะคะ เข้ามาได้เลยเพชรยนต์ตั้งอยู่ที่เสรีไทย 68 แยก 1 กรุงเทพมีนบุรีนะคะ ลูกค้าเข้ามาดูรถก็ได้นะคะ ลูกค้าหรือท่านใดที่ไม่สะดวกมา เรามีบริการไฟแนนซ์ไปเซ็นให้ถึงที่แล้วก็มีบริการส่งรถสไลด์ให้ด้วยนะคะอำนวยความสะดวกสบายให้ลูกค้าถึงหน้าบ้านกันเลยนะ ในส่วนของแผ่นเพจของรถนะคะ ติดให้เห็นชัดเจนเลขเครื่องเลขถังตรง รถปี 2017 นะคะ เช็คประวัติศูนย์โตโยต้าได้ข้อมูลออนไลน์ทั่วประเทศ หัวน็อตซอกประตูเดิมๆ สีเดียวกับตัวรถไม่มีขยับเขยื้อนบอดี้ภายในสวยๆ ไม่มีช้ำนะคะ ลูกค้า สภาพพร้อมใช้เลยนะคันนี้สภาพพร้อมใช้ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ กระจกเดิมแท้ทุกบานโลโก้โตโยต้าติดอยู่ชัดเจนนะ ใครสนใจนะคะ แนะนำเป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ ติดต่อมาหานัดได้เลยนะ เดี๋ยวนัดพาไปชมกันต่อนะคะ ในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องยนต์ของรถคันนี้กันต่อเลยค่ะ สำหรับเครื่องยนต์นะคะ เป็นเครื่องยนต์ Dual VVTi นะคะ รองรับน้ำมันเบนซิน 9195 E20 E85 เติมได้นะคะ เครื่องยนต์ขนาด 4 สูบ 1,600 ซีซี 125 แรงม้านะคะ เครื่องยนต์เดิมๆ ไม่มีสั่นไม่มีสถานนะคะ ในส่วนของโครงสร้างด้านหน้าเดิมๆ เช่นกันนะคะคานหน้าหม้อน้ำเนี่ยตรงๆ ไม่มีคดไม่มีงอ ไม่มีรอยเชื่อมรอยต่อนะคะ แล้วก็คานหน้ารถด้านในนะคะส่องให้ดูเลย part อะไหล่นะคะ มีให้เห็นชัดเจนนะคานตรงๆเลยลูกค้า ไม่มีรอยชนหรือว่ารอยบุบเลยนะคะ สภาพเดิมๆการันตีโครงสร้างให้เลยนะคะ ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้ม สติกเกอร์คำเตือนต่างๆ ติดอยู่ครบนะคะ มาร์กแต้มสีจากโรงงานมีเห็นชัดเจน ซีลเดิมจากโรงงานเช่นกันเม็ดอาร์ตให้เห็นชัดเจนเลยนะคะ แล้วก็หัวน็อตแก้มด้านในสีเดียวกับตัวรถไม่มีไขไม่มีขยับเขยื้อนนะคะ เม็ดอาร์ตด้านในมีให้เห็นชัดเจน หัวน็อตฝากระโปรงเดิมๆเลยนะคะ สีเดียวกับตัวรถ ตาปั๊มตรงฝากระโปรงนะคะ มีให้เห็นชัดเจนฉงวนกันความร้อนยังอยู่นะคะ แล้วก็สติกเกอร์มอกติดอยู่ครบเลยนะลูกค้า สภาพเดิมโครงสร้างเดิมนะคะ รับรองว่าได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะ ใครที่สนใจนะคะ หรือว่ากำลังมองหารถไว้ใช้งานอยู่ แนะนำคันนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะคะเพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะ แล้วก็เป็นรุ่นที่ขายดีที่สุดสำหรับเพชรยนต์ด้วยนะคะ อัลติส 1.6G ปี 2017 นะคะ ค่าตัวถูกมากนะ 389,000 บาทเท่านั้นนะคะ ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้น 6,500 บาท ผ่อนได้นานสูงสุด 7 ปี 84 งวดนะคะ ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นที่ 2.79%เท่านั้น แล้วเรายังมีบริการตรวจเช็คสภาพรถให้ด้วยนะคะ สูงสุด 274 รายการเลย รับรองว่าซื้อรถคันนี้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะ ใครสนใจนะคะ รีบติดต่อมาหานัดได้เลยเบอร์โทร 098 260 9587 นัดเพชรยนต์นะคะ ยินดีให้คำปรึกษาช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะสำหรับวันนี้ก่อนจากกันไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปรถให้ได้ชมกันนะคะ วันนี้ขอตัวลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่อีกทีในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ